โรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงเทิง สังกัดกองการศึกษาเทศบาลตำบลเวียงเทิง ห้องเรียนปลอดฝุ่น น่าอยู่น่ายล ชวนคิดชวนค้น ส่งเสริมพัฒนาการ 4 ด้านของเด็กปฐมวัย ด้วยการจัดการเรียนการสอน ด้วยการใช้โครงงานเป็นฐาน ยินดีต้อนรับ ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ดร.ทรงศักดิ์ ทองศรี ด้วยความยินดียิ่ง ขอต้อนรับท่านด้วยชุดการแสดงสยามเมืองยิ้ม แทนคำขอบคุณที่ท่านได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษาของเด็กไทย โรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงเทิง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ชุดการแสดงสยามเมืองยิ้ม อำนวยการฝึกซ้อมโดย นางสาวเทียมแข เมืองนาม ผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะครู โรงเรียนเทศบาลตำบลเวียงเทิง ภายใต้การบริหารงานของนายสิงห์ทอง หนุนนำสิริสวัสดิ์ นายกเทศมนตรีตำบลเวียงเทิง ขอเชิญทุกท่านรับชมการแสดงต้อนรับจากใจของเด็กปฐมวัยได้ ณ บัดนี้
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริ่ม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนาม ให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระหยิ่มถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยหวงห้าม ข้ามเขตข้ามโขงถิ่นน้ำขุ่น มาพึ่งใบบุญเมืองสยาม เรายิ้มรับตามที่ท่านต้องการ เลื่องชื่อลือนาม สยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัย อย่าทำอะไรให้ไทยร้าวราน คนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาล แค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจาน ใครลืมของท่าน นั้นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรง ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ คนไทยรักชาติและศาสนา เทิดองค์เจ้าฟ้า ผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทย ท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณ สยามใจบุญยังยิ้มเสมอ